การที่คุณฝึกทั้ง weight และ cardio ทั้ง2อย่างเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือเราควรทำในวันเดียวกันไหม หรือเราควรแยกวันฝึกกัน ปัญหาโลกแตกนี้เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นจะมาช่วยเจาะลึกแล้วก็แก้ปัญหาให้ครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาตอบคำถามยอดฮิตครับที่ถามกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับก็ยังถามอยู่ครับว่าการฝึก weight กับการ cardio เนี่ยนะครับถ้าเราเอามาฝึกในวันเดียวกัน กับการที่เราแยกวันฝึกนะครับเช่นฝึก weight วันจันทร์ cardio วันอังคารแบบนี้นะครับผมแบบไหน ทำให้เราสามารถพัฒนาได้ดี และก็ดีต่อร่างกายของเรามากกว่ากัน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวโค้ชปูแน่จะเอางานวิจัยมาบอกให้นะครับแล้วก็จะมาแนะนำอย่างถูกต้องเลยว่าคุณควรต้องเลือกรูปแบบไหน ก่อนอื่นเลยครับผมขอพูดถึงตัวของระบบการฝึกนี้ก่อนครับผมว่าการฝึก weight training ควบคู่กับการฝึก cardio เนี่ยครับมันมีชื่อเรียกของมันนะครับมันมีชื่อว่า concurrent training ครับและมันมีงานวิจัยที่ยืนยันอย่างชัดเจนครับว่าการที่เราฝึกทั้ง weight และเราฝึก cardio ควบคู่กันไปครับจะทำให้ร่างกายของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นทั้งในเรื่องของพละกำลัง และก็ความทนทานและสุขภาพของเราก็จะเหนือกว่าคนที่เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับมีงานวิจัยที่ชี้ชัดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจนครับผมโดยงานวิจัยครับถูกตีพิมพ์ในวารสาร Sports and Medicine ครับจัดทำโดยดร.ชอนฟิลด์คนเดิมนะครับแล้วก็คณะของเขาครับผมโดยที่ในงานวิจัยครับผมค้นพบว่าการทำ cardio ควบคู่กับการฝึก weight ในวันเดียวกันไม่ได้ลดการสร้างกล้ามเนื้อนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามเลยมันกลับส่งเสริมในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อส่งเสริมในเรื่องของ performance และถ้าเกิดว่าคุณมีการวางระบบของการฝึก weight และการ cardio ได้ดีนะครับผมมันจะไม่กระทบต่อการฟื้นตัวและไม่กระทบต่อการสร้างกล้ามเนื้อของคุณเลยครับดังนั้นใครก็ตามครับที่กำลังคิดแล้วก็เข้าใจผิดว่าการฝึก weight แล้วก็การฝึก cardio ควบคู่กันจะเป็นอะไรที่ย้อนแย้งและทำให้เราพัฒนาช้าคุณควรต้องทำความเข้าใจใหม่ครับเพราะงานวิจัยที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ครับถูกตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 2016 ที่ผ่านมาแล้วนั่นเองครับผม ทีเนี้ยไอการทำ concurrent training หรือว่าการฝึก weight แล้วก็ cardio ควบคู่กันนะครับ มันจะตอบโจทย์กับหลากหลายเป้าหมายของแต่ละคนนะครับผมดังนั้นนะครับ มันจะไม่มีวิธีการที่ตายตัวครับ แต่ผมสามารถบอกได้ว่าเป้าหมายของแต่ละคนเนี่ยครับผมควรต้องใช้ concurrent training เข้ามาสอดแทรกอย่างไรนะครับ เอาคนที่ต้องการลดไขมันส่วนเกินก่อนละกัน ผมเชื่อว่าหัวข้อนี้เป็นอะไรที่คนสนใจมากที่สุดแล้วนะครับผม ถ้าคุณมีเป้าหมายในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกิน มีเป้าหมายในเรื่องของการสร้าง six pack ครับผม การฝึก weight training ก่อน และให้คุณไปฝึก cardio หลังจากที่คุณฝึก weight training เลยครับ จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราสามารถใช้ไขมันส่วนเกิน ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม เพราะว่าตอนที่เราฝึก weight ครับ เราจะมีการใช้ในส่วนของไกลโคเจนออกไปแล้วใช่ไหมครับ และพลังงานหลักในรูปของน้ำตาลแล้วก็แป้งเนี่ยนะครับ มันจะพร่องลงครับ พอเวลาที่เราไป cardio แบบเบาๆนะครับผมโซน 2 ลักษณะนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถดึงเอาตัวของไขมันส่วนเกิน ออกมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการ cardio แบบเบาๆ หลังจากการฝึก weight ครับจะไม่ส่งผลทำให้ร่างกายมีการสูญเสียกล้ามเนื้อแน่นอนครับผม โดยที่เทคนิคนะครับจะเป็นแบบนี้คือให้คุณฝึก weight อยู่ที่ประมาณ 30 45 นาที หรืออาจจะยาวถึง 60 นาทีได้ครับ และให้คุณมีการฝึก cardio หลังจากที่คุณฝึก weight เสร็จแล้วครับอยู่ที่ราวๆ 30 ถึง 60 นาทีครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสุดคลาสสิกเลยครับที่สายลดไขมันครับผมมักจะใช้กันครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะลากยาวในการฝึก weight และ cardio ติดต่อกันได้ครับ คุณสามารถแยกเวลาในวันเดียวกันได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณตื่นมาตอนเช้าแล้วคุณ cardio เลยครับ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่เราสามารถทำได้ครับ และให้คุณเว้นระยะห่างของการฝึก cardio กับการฝึก weight training เนี่ยครับออกไปอย่างน้อยคือ 4 ชั่วโมงครับ จะช่วยทำให้ร่างกายของคุณครับผมนะครับมีความพร้อมในการไปฝึก weight training ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณ cardio ก่อน แล้วคุณไปฝึก weight ทันทีครับ คุณจะเจอว่าคุณจะมี performance ในการยก weight ที่แย่ลง แรงของคุณมันจะตกลง และคุณภาพของการสร้างกล้ามเนื้อก็จะไม่ดี ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในโปรแกรมของการลดไขมันส่วนเกินครับผมครับ การรักษามวลกล้ามเนื้อของคุณมันก็จะแย่ลงตามไปด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นครับผม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินครับ การ cardio หลัง weight นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ cardio หลัง weight ทันที หรือว่าการแยกเวลา cardio ครับ เช่น cardio เช้าแล้ว weight เย็น หรือว่า weight เช้า cardio เย็นครับ ก็เป็นตัวส่งเสริมทำให้คุณสามารถลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ นี่คือการ cardio แล้วก็การ weight ในวันเดียวกันนั่นเองครับผม
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
แต่ถ้าหากว่าคุณนะครับผมอยู่ในกลุ่มของคนที่ต้องการพัฒนาทั้งพละกำลัง หรือว่าต้องการพัฒนาขนาดของมวลกล้ามเนื้อครับ การฝึก cardio แบบแยกวันนะครับจะส่งผลทำให้คุณสามารถพัฒนาในส่วนของกล้ามเนื้อได้ดีกว่าการที่เราฝึก cardio ในวันเดียวกับที่เราฝึก weight ครับผมโดยที่ถ้าเกิดว่าเราไปดูในเรื่องของเนื้อหาหลักๆนะครับว่าทำไมเราต้องแยกวันครับเพราะว่า การที่เราฝึก cardio มากเกินไป หรือว่าการที่เรามีการฝึก cardio ในวันเดียวกันของการฝึก weight ครับในบางกรณีครับเราฝึก weight กันเนี่ยนะครับเพื่อการพัฒนากล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 60ถึง75 นาที หรือบางคนอาจจะไปถึง 90 นาทีเลยครับและพอไป cardio ต่อครับบางคนเนี่ย cardio เนิ่นนานนะครับผมเกิน 30 นาทีไปครับทำให้ร่างกายนะครับผมไม่สามารถฟื้นตัวได้ทัน ระบบประสาทมีอาการล้ามากเกินไป ส่งผลทำให้การเติบโตของกล้ามเนื้อนะครับผมมันชะงักงันหรือว่ามันช้านั่นเองครับดังนั้นการที่เราแยกวันในการฝึก cardio ครับจึงจะเป็นตัวช่วยครับที่ทำให้เราสามารถพัฒนาในส่วนของพละกำลัง แล้วก็กล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับยกตัวอย่างวิธีการจัดตารางง่ายๆนะครับคือให้คุณมีการฝึก weight training อย่างจริงจังนะครับอยู่ที่ 3-4 วันต่อสัปดาห์ครับและให้คุณแบ่งเวลาในการฝึก cardio นะครับมาสัก 1-2 วันครับผมเพื่อให้คุณได้ฝึก cardio เพื่อให้ร่างกายมี blood circulation ที่ดีนะครับผมเพื่อให้ร่างกายนะครับยังคงจำได้อยู่ว่าร่างกายของคุณยังใช้ไขมันเป็นอยู่ นี่คือเป็นวิธีการสอนร่างกายนะครับให้คุณยังคง lean อยู่ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือการฝึก cardio นะครับผมช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการ recovery ก็คือช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อครับเพราะว่าการฝึก cardio ครับจะช่วยส่งผลทำให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น เมื่อการไหลเวียนของโลหิตดีขึ้นครับผมการส่งต่อสารอาหาร สู่กล้ามเนื้อมัดที่เสียหาย ก็จะมีประสิทธิภาพทำให้คุณสามารถฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นมากกว่าคนที่ไม่ฝึก cardio นั่นเองครับ โดยในเรื่องนี้ครับมีงานวิจัยที่ยืนยันเอาไว้นะครับผมเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Strength and Conditioning Research ครับจัดทำโดยดรวิลสันแล้วก็คณะของเขาครับโดยงานวิจัยครับค้นพบว่าการฝึก cardio ก่อนการฝึก weight training ครับจะส่งผลลบต่อทั้งตัวของ power ก็คือตัวของแรงของเรา แล้วก็เรื่องของ strength gain ก็คือเรื่องของพละกำลังภาพรวม แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนั่นเองครับผมครับแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับเป็นคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมสิ่งที่ผมแนะนำได้นะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยคือ คุณควรจำกัดเวลาในการ cardio ครับผมไม่ควร cardio เกิน 150 ถึง 200 นาทีต่อสัปดาห์ครับเพราะว่าการ cardio นะครับมากเกินไปนะครับเกินทะลุ 250 นาทีขึ้นไปนะครับจะส่งผลทำให้การฟื้นตัวของคุณนะครับมันช้าลงมันแย่ลง แล้วก็มันทำให้การสร้างกล้ามเนื้อครับผมนะครับมันช้าลงตามไปด้วยครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายสร้างกล้าม หรือว่าคุณกำลังพัฒนาในส่วนของแรงของคุณอยู่ครับการ cardio ให้ได้ 150 ถึง 200 นาทีต่อสัปดาห์ครับจะเป็นตัวส่งเสริมทำให้คุณมีแรงมากขึ้นทำให้คุณฟื้นตัวได้ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำเยอะเกินไปนะผมมันก็ส่งผลเสียต่อการสร้างกล้ามเนื้อของคุณเช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายไฮบริดนะครับหรือว่าคุณเป็นสายนักกีฬาที่ต้องการเพิ่ม performance แล้วก็เพิ่มตัวของความทนทานให้กับกล้ามเนื้อของคุณในขั้นสูงสุดนะครับผมการฝึก weight training กับการฝึก cardio ร่วมกันในวันเดียวกันครับจะทำให้คุณครับผมกลายเป็นยอดมนุษย์ขึ้นมาทันทีเลยครับเนื่องจากว่าตัวของกล้ามเนื้อของคุณครับผมนะครับมันจะมีความทนทานสูงมากนะครับและตัวของกล้ามเนื้อของคุณนะครับจะมีพละกำลังที่ดีนะครับผมและที่สำคัญเลยคือร่างกายของคุณนะครับจะมี adaptation ที่ดีในเรื่องของการใช้ไขมัน และมันจะมีความทนความอึดที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับโดยที่ตารางการฝึกครับก็ไม่ยากเลยครับผมสำหรับสายไฮบริดนะครับหรือว่าสายที่เป็น performance ไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นบาสเกตบอลเล่นฟุตบอลหรือว่าเล่นกีฬาใดๆก็ตามครับที่ต้องใช้ร่างกายเยอะๆนะครับผมคือคุณฝึก weight training นะครับ1เวลานะครับและคุณมีตารางการฝึก cardio ของคุณนะครับผมหรือว่าเป็นรูปแบบของการเล่นกีฬาอีก1เวลาครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักกีฬา ฟุตบอลนะครับผมให้คุณมีการฝึก weight 1เวลาของวันนะครับและในอีกหนึ่งเวลาให้คุณไปฝึก skill การเตะฟุตบอลของคุณหรือว่าไปฝึกพวก sprint นะครับฝึกทักษะของการเล่นกับลูกบอลหรือว่าฝึกทักษะของการเล่นร่วมกับทีมครับนี่คือจะเป็นวิธีการครับที่ทำให้คุณสามารถที่จะเพิ่มทั้งเรื่องของพละกำลัง เพิ่มทั้งกล้ามเนื้อ และทำให้คุณมีความอึดความทนทานที่เพิ่มสูงขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายไฮบริดนะครับผมคือต้องการที่แบบได้ภาพรวมของความแข็งแรง รูปร่างและความทนทานครับการฝึก weight หนึ่งเวลา แล้วก็การผูกตารางการฝึก cardio ของคุณไว้นะผมเช่น การไปวิ่งในช่วงเย็นอาจจะเป็น easy run อาจจะเป็น tempo run ครับเอาตารางวิ่งของคุณครับมาผูกเข้ากับตัวของตารางของการฝึก weight ของคุณครับมันจะช่วยส่งเสริมทำให้คุณกลายเป็นสายไฮบริดที่หาตัวจับยากเลยทีเดียวครับ โดยในเรื่องนี้ครับมีงานวิจัยที่น่าสนใจครับที่ผมอยากจะนำเสนอครับเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Strength and Conditioning Journal ครับจัดทำโดยดร. Spearing แล้วก็คณะของเขาครับโดยในงานวิจัยครับค้นพบว่าการฝึก weight training ควบคู่กับการฝึก cardio ครับจะช่วยเพิ่ม VO2 max แล้วก็ช่วยเพิ่มตัวของ lean mass ไปพร้อมๆกันครับพูดภาษาบ้านๆง่ายๆครับคือร่างกายของคุณจะสามารถใช้ออกซิเจนได้ดีมากขึ้น ร่างกายของคุณจะมีมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญเลยคือร่างกายของคุณนะครับผมจะชินกับความเหนื่อยสะสม แล้วก็สามารถที่จะฝึกได้หนัก และคุณจะเป็นนักกีฬาที่น่ากลัวมากขึ้นเนื่องจากว่าคุณโคตรแข็งแรง โคตรทน แล้วก็โคตรอึดเลยนั่นเองครับ ถ้าคุณต้องการฝึกหนักและจริงจังกับเรื่องของการสร้างกล้ามและลดไขมัน Creatine Pro Max คือคำตอบครับ ประกอบไปด้วย Creatine Monohydrate เพิ่มพลังทุกเซต L-Ornithine ฟื้นตัวไวไม่ล้า L-Tyrosine โฟกัสชัดในทุกการฝึก L-Alanine เพิ่มความทนทาน พลังงานไม่ตก L-Theanine ลดความเครียดคุมสมาธิได้ดี นี่คือสูตรที่ครบที่สุดสำหรับคนจริง สนใจคลิกลิงก์ได้ใต้คลิปเลยครับ ดังนั้นครับผมขอสรุปให้ทุกคนทราบแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ แบ่งเป็นหัวข้อเลยเนาะถ้าเป้าหมายของคุณคือการลดไขมันครับ คุณทำในวันเดียวกันเลยครับผมทั้ง weight แล้วก็ cardio ครับโดยที่เราจำเป็นจะต้อง cardio แบบเบาๆ หลังจากที่เราฝึก weight training หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมมีเวลาที่จำกัดนะครับ ให้คุณแยกเวลาการฝึก weight แล้วก็ cardio ให้แยกห่างจากกันอย่างน้อยคือ 4 ชั่วโมงครับแต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายของคุณคือการเพิ่มพละกำลัง และเพิ่มมวลกล้ามเนื้อครับคุณไม่ควร cardio ในวันเดียวกัน แต่คุณควรแยกวันในการฝึก cardio ครับโดยที่ตารางการฝึกของคุณคือคุณควรฝึก weight 3-4 วันต่อสัปดาห์ และอาจจะแบ่งเวลาในการฝึก cardio นะครับมาอย่างน้อยคือ 1-2 วันต่อสัปดาห์ครับจะช่วยทำให้คุณนะครับผมมีทั้งกล้ามเนื้อที่ดีมากขึ้น และทำให้ร่างกายของคุณครับสามารถฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น จากการที่คุณมีการฝึก cardio เข้าไปเพื่อการ recovery นั่นเองครับและอย่างที่3ครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายไฮบริดนะครับผมคุณใส่มาเลยครับคุณฝึกได้ทั้ง weight นะครับผมและคุณสามารถฝึก cardio ที่มีความเข้มข้นค่อนข้างสูงได้ครับโดยที่คุณอาจจะฝึก weight ตอนเช้านะครับผมแล้วคุณไปวิ่ง easy run นะครับอาจจะเป็นโซน2โซน3นะครับผมในช่วงเย็นครับหรือว่าคุณสามารถที่จะฝึก weight ตอนเช้านะครับแล้วคุณไปฝึก interval หรือว่าฝึกพวก HIIT ตรงนี้นะครับในช่วงเย็นได้เช่นกันครับนี่จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณสามารถที่มีความแข็งแรงที่เพิ่มมากขึ้น มี lean mass ที่เพิ่มมากขึ้น และจะมีความทนทานที่เพิ่มมากขึ้นครับแต่ต้องบอกก่อนว่าสายไฮบริดนะครับจะไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเท่ากับกลุ่มที่ 2 ที่เป็นสายเพาะกายหรือว่าสายที่ต้องการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อครับแต่อย่างไรก็ตามครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มไหนครับ การฝึกเวทควบคู่กับการฝึกคาร์ดิโอในรูปแบบของ concurrent training ก็ยังมีประโยชน์สูงสุดกับคุณอยู่ดีนั่นเองครับผมยังไงก็ตามครับ ก็ลองไปทำดูครับผมได้ผลดีอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ